เอาเรามาแกะดูครับข้างในมีอะไร โอ้ จ้อยกันหน่อยเมนูโอ้ย
งูฮะงู
งู งู จริงงูเขียวเข้าไปได้ไงไม่รู้
ฆ่ามัน
เออทำไม
มันแม่นบ่ล่ะ
เออ อุ้ยงูเขียวเข้าไปได้ไงวะ
งูเขียวบ่
เออ
งู เตะลงได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเร็วโอ้ย
เฮ้ยวิ่งเข้าป่าแล้ววิ่งเข้าป่าแล้ว
เอาอีดีบ่ เฮ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน
โอ้
นี่แหละคือแก้ม
ย
วิกเตอร์ครับ เพิ่งจะได้แกะนะ
อันนี้ฝั่งซ้ายเอาไว้ก่อน ใส่ฝั่งขวาก่อน
เฮ้ยเสียเพราะว่าใส่ปัดน้ำฝนก่อนไหม
อันนี้มันอยู่ใต้อันนั้นมันอยู่บน
ฮะ
เราต้องถอดอันนั้นก่อนถึงถอดอันนี้อันไหนที่ออกสุดท้ายเราต้องใส่ก่อน อันไหนออกสุดท้ายเราต้องใส่ก่อน
เดี๋ยว ใช่ไหม
เอาที่เอาออกก่อนใส่สุดท้ายสลับกัน
เอาได้ เอาเรา ชุดกันชนเราก็ใส่ไม่ได้แล้ว
อันนี้ปัญหาใหญ่เลยแหละ
โอ้ ปัญหาเลย
เราต้องเอาไอ้นี่ก่อนไอ้โครเมียมก่อน
ต้องให้เดี๋ยวเราไล่จากบนลงล่างเนาะ
ใช่
ไล่จากล่างขึ้นบนจะไม่ได้นะ
มันจะตรงไหม
โอ้โหมีใส่คาถาด้วย ฮะ
ถอดอันนี้ก่อนไหม
มันต้องถอดใช่ไหม
เอาไว้ในรัง
เออนั่นแหละ ตัวเอ๋ต้องยัดเข้าไปใต้อันนี้
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
ใต้ ลูกยาง เออได้อยู่ เราใส่แก้มเสร็จเรารู้เลยว่า ชุดกันชนจะอยู่ตรงไหน
ติดยังวะ
อีหยังวะ จะหาทำ
เออนี่โอ้ตรงว่ะ
ฮะ
แก้มตรง
ตรงอยู่วะ
ตรง
ไหนหมุดอ่ะ
เข้าแล้วอันบนอ่ะเข้าแล้ว
แล้วเราใส่หมุดตรงไหนอ่ะ
นะ
หมุด
หมดอ่ะมันต้องเอางัดออกมาก่อนหาไขควงแบนมาให้ผม
ควงแบน
ไขควงแบนมาให้ผม
มีแค่ควงแบนปะ ใครควงแบน ว่าอะไรอูนี้ไม่มีเลยวะ ฮะ
อย่างนี้
อู้แล้ว ไม่มีใช้เลยเหรอ
ต้องหาเงินหายาก
โอ้ นี่โอ้เราได้แล้วครับ ขอบคุณช่างแกะนะครับ อ่ะ
แต่ตัวไหนที่มันแตกอ่ะ เสียส้มโอเขามีอยู่ไปขอเข้ามา เขาซื้อมาไว้อยู่ เนี่ยเห็นไหมแตกแล้วเนี่ยงัดมันก็แตกเลย
มันของนานแล้วเนาะมันแห้งแล้ว
มันกรอบมันกรอบ มันมีอยู่ใช่ไหม
มันกรอบ
เนี่ยไปขอเสียส้มโอมา
ช่างแกะหายหน่อยวะ
ไปซื้อของแกมาแกซื้อมาน่ะเห็นไหม
โอ้ยแตกหมดเลย
แตกหมด ไม่เหลือหรอก
เฮ้ยแกะออกมาหมดก่อนไป หมุดตรงกันเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ยแจ๋วเลย
มันแตก มันไม่เหลือหรอก คิดดูว่าแกะมัน
เอามาเดี๋ยว
ยังไม่ออกเลย
ฮะ
ขนาดแกะมันยังไม่ออกเลย
เดี๋ยวไปหาก่อน เจอแล้ว หายากว่ะส้มโอเนี่ย สายใหญ่ สายใหญ่ ขอตัวนี้หน่อย อยู่ไหน
ครับ
ครับ
มีคัน
นี่รอเลยครับสองคันนี้สุดจัดประหลัดบอกเลยพี่น้อง นี่
แค่อะไร
แกะอะไรนะ
ดูนี่
โอ้หนอ
ทำไมมันสวยจัง นี่ครับ โอ้
ผู้อะไร
เงาตาแตก
เงาตาแตก
ไม่เห็นแตกเลย
อยากตาแตกไหมล่ะ
นักเลงนะเนี่ย แล้วตัวเองทำไม่ได้พันคนอื่น
<laughs>
เอา ได้แล้วนี่
กี่อัน
นี่มันคือส่วนไหนครับ
คลิปตัวนี้
กันชนมั้งทำกันชน
เดี๋ยวให้ ช่างเทืองหาให้
เนี่ยพี่เอามาแปะตรงนี้ดู
พี่มือสะอาดหรือเปล่าฮะ มือสะอาดหรือเปล่า
อ๋อ ประมาณนี้แหละ
มันอยู่นี่เหรอ
อยู่นี่แหละ ไม่งั้นก็น่าจะอยู่นี้
โอ้ตัวนี้ เฮ้ยเสียระวังระวัง
อยู่นี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ด้านล่าง
ฮะ นี่เหรอ มันอยู่กันชนนี่แหละไม่อันไหนกันมึงนี่แหละ
มันต้องมีแบบถ่ายแบบมาดูเนาะ
เดี๋ยวเรางัด
มันโอ้ยมันมีแผ่นกาวอยู่
คลิปล็อกก่อน งัดยากเหมือนกัน
ถ้าเสียบสายนี่หรอ
เอาหลวม
ฮะ
หาย
หลวมอีก ได้ไหม
ได้ตัวนี้
เอาแล้ว
อันนี้ตัวหนึ่ง
กี่ตัวใช้กี่ตัว
อันนี้ตัวหนึ่ง
ใช้กี่ตัว ฮะ กี่ตัว1 2 3 4 4ตัวนี่ใช่ไหม
ดึงเข้ามาย้ำต่อ
นี่ไงก็ 4 ตัวนี่ก็ดี ใส่ข้างหนึ่งก่อน
หนาวหนาวยังครับเสี่ย ที่เพชรบูรณ์หนาว
หนาวครับ
หนาวแล้ว
หนาวเฉพาะบนดอยครับ แต่ข้างล่างก็ เหมือนเดิม
เป็นพลาสติกเนี่ยผม
นะ
ทุบนะ
มันไม่ครบทำไง
แกะอีกฝั่งหนึ่งไหมมายัง
ไปซื้อมาไป
นี่เดี๋ยวให้เขาหาให้
ไม่เคยมีขายบอกบ้านเรา มันไม่มีนะ
นี่ถ้าไม่ได้เสียท็อปนี่ไม่เสร็จนะ
ไม่คิดจะเลี้ยงอะไรเราเลยนะ
ต้องให้เสียท็อปนี่
ดูเมื่อเช้าผมก็เลี้ยงกาแฟเอาไปทิ้งอีก
จัดการให้หมดเลย ทิ้งไหน
เอาไปทิ้ง
ว่าไป
เราซื้อให้เอาไปทิ้งนะ
เอาเป็นจังสัน
แล้ว
กินเสร็จก็ทิ้งตัว
นิสัยไหม
ทิ้งกระป๋องนะ
ต้องกินกระป๋องด้วย
อันนี้คือล็อกคลิปนะครับมันหลวม
คือ FC พี่วุฒิอ่ะด่าในช่องพี่วุฒิไม่ได้ไปด่าในช่องพี่พิมพ์ด่าผม ไอ้บ้า
อะไรนะมินที่หน้ามิมล้อเหล็ก Channel ป่ะ
เนี่ย
อ้าว
ฮะ
ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ผมโดนแล้วกับช่องโอเค
โดน จะ
เม้นหน้ามิมล้อเหล็กนะโอ้ย
เออผมเข้าไปอ่านอยู่
ฮะ
ผมเข้าไปอ่านกัน
ใครพูด
เขา คอมเมนต์ว่าเม้นหน้ามิมล้อเหล็กมาก
ผมไม่ซวยหรือไงเนี่ยถ่ายหน้าผมนี่ผมซวยเป็นรายต่อไปเลยผมน่าจะซวยแน่นอน มา
อ๋อนี่มันเสียบได้เลยป่ะ
ฮะ
มันเสียบได้เลยป่ะ
ได้เลยตัวนี้ได้เลย
ใช่ใช่ได้อันนี้ได้เลยพี่
อ๋อ
จับดิ
จับยังไง คนเดียวก็พอแล้ว
อ๋อนี่มันไม่ต้องเปลงเว้ยเกมไหม
มันเป็นขาตรงรุ่นอ่ะ เฮ้ยเปิดประตูมามันจะไม่แตกหรือไงวะพี่เนี่ย
เนาะ
เฮ้ยต้องเปิดประตูก่อน
เออเปิดประตูก่อนหรือเปล่า
เอา
มันอยู่ข้างในดิ
อุ้ยงัดดิงัดดิ
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
งัด
ไม่ได้หรอก มันต้องตัดออก
ไม่ใช่
ประตู ของวิกเตอร์มันจะโป่งออกมาอย่างนี้ ประตูวิกเตอร์มันจะโป่งมีซุ้มออกมาอย่างนี้เนี่ยมันจะลงมาแล้วมันจะมีซุ้มออกมาวิกเตอร์
ใช่
มันจะอมตัวนี้พอดี อันเนี้ยเรียบร้อยครับ
ได้ไหมนี่สูบไม่ได้เหรอ
สรุปค้าง
หืม
เดี๋ยวดูก่อนน่าจะได้
เอ๊ะ
ผมทำให้ตกใจเฉย
อะไร
เออมันไม่ถึงที่ไหนน่ะนะ
พี่สะกิดผมทำไมเนี่ย
ทำไมตกใจเงี้ย
ฮะ สะกิดทำไม
ทำหน้าตกใจอ่ะว่าไม่ได้ทำหน้าตกใจอ่ะ
สะกิดผมทำไมเนี่ย
ร้อนร้อน
สกิดจะคุยด้วยไง
เดี๋ยวให้ FC ไปเม้นด่าอีก
โอ้พอแล้วไม่เอาแล้ว
<laughs>
สกิดจะดูหน้าหน่อยว่าเสียท็อปว่าไม่ได้จะทำหน้ายังไง
ได้มันต้องได้
เดี๋ยวนะเราเอาไอ้อันบนออกก่อนใช่ไหมก่อนจะเอานี้ออก
ใช่
เราเอาบนออกก่อนหรือว่าเอาอันบนใส่ก่อนวะ
<laughs> เราออนบนออก
เอานี่ใส่ก้อนนี่นะ
ไม่อันนี้มันอยู่กันชน
ไปเราเอาแก้มออกก่อนเดี๋ยวใช่ไหม
เราเอาแก้มออกก่อนหรืออันบนออกก่อน
จากลืมเนี่ย
อันบนออกก่อนเลย เพราะว่ามันเดี๋ยวเอาแกะอันบนออกมามันไม่เหมือน
เดี๋ยวเราจะแกะชุด หน้าปัดน้ำฝนนะครับ
ดำตะแทง
นี่เราแปลงแบบมุ่งๆเลยนะ
เนี่ยเห็นไหม
ไม่มีขั้นมีตอนเลยนะ
ไฟเลี้ยวมันจะลงไปอีก
ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้แหละ
ลงไปอีกลง
ดำตะแท ง
กันชนต้องลงไปอีก
อ๋อทำไมมันผิดอ่ะ
ดำตะแทง
มาแล้วครับนี่
ซีเรียสมากเลยครับดินด่วนตอนนี้
ผมมาต้องวิ่งไปร้านข้าวพ่นสีแล้วมั้งเนี่ยดึงออกไปพี่
แทง
เอาแล้วผมเอาฝากระโปรงขึ้นทำไมวะ
แล้วขึ้นทำไมเนี่ย
ครับ เรียบร้อยครับ
นี่มันใส่ที่หลังถูกแล้ว
ฮะ
มันใส่ที่หลัง
ตัวนี้ใส่ทีหลังใช่ไหม
ใช่มันทับอยู่
โอ้ มองเลย
พังพังพัง โอ้ย
มันทับอยู่
มองตามเลย
โดนอีกแล้วผมโดนอีกแล้วผมโดนอีกแล้ว
โอ้ยวางแรงไม่ได้เลย
โอ้ตายเลย โอ้ย
นี่แหละ คนต้องการที่เจ้าของรถไม่จับช่วย
มัวแต่ไปดูไอ้นั่นน่ะร่วงเลยดูเว้ย
ผมว่าสายไปสายมาเนี่ยทะเลาะโปกไปหมดเลย
เรียบร้อยหมดเลยดูดิ จะทำยังไงเนี่ยอันนี้
เอาลงก่อน
นี่เอานี่ออก
เออเอาลงข้างล่างก่อนตัวนี้
เดี๋ยวเช็คก่อน
เดินไปเดินมาเนี่ยมันสะดุดตัวเองลม
มาหลายๆคนไม่จับช่วยผมสักคน
เดี๋ยวหาอะไรปูครับเผื่อหล่นมา
มันติดกันชนเมื่อกี้นี่
ประกอบไหม
เมื่อกี้มันติดกันชน
เรื่องนี้ผมไม่ขอยุ่งเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัด ผมขอยืนดูดีกว่า
มันไม่ค้ำอะไรนะแต่ทำไมมันไม่เข้าวะ
เข้าไหมเนี่ย
โหลครับ พี่ลองจับไป โหลครับ ครับครับ ครับผม ครับ
ใส่ยางกันนะ
คนมันยังไม่เข้า
นี่ตัวล่างเข้าแล้ว
1,600 ตารางเมตรก็คือ1 ไร่
ให้มันเข้าไปในลูกยาง
5,000 ตารางเมตรลองคูณดู3ไร่
ต้องยัดเข้าลูกยาง ยัดเข้าลูกยางไปเลยเสีย
5 6 30 8 ไร่
8 ไร่ดิ
นั้นเขา
ถ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นี่
เอาหนังสือพิมพ์ยัดแล้ว
ลืมไอ้ GM เลย
ได้แล้วครับ
ใช่ไหม
โอ้
เป็นยัง
ทำนิ่มดูอ่ะ
แก้ว
ฝั่งขวาได้แล้ว
เสียเอาไอ้กระดาษรองเนี่ย
นี่แหละอย่างนี้แหละได้ละ
รองไขควงอ่ะ
มันจะมีไอ้ตัวเนี้ยมาทับอีกไอ้ตัวยาวมาทับอีกชั้นหนึ่ง
ได้ไหมตรงนี้
แก้วแล้วแก้วแล้ว
ได้อยู่นะ
แล้ว
ขับไปให้มันหลุดบ้างอะไรบ้าง
เดี๋ยวเรามาขโมยคลิปชายใหญ่ก่อนนะครับนี่เราไม่มีครับเราต้องมาขโมย เจอปะ เราเดินหานี่ ไม่ได้สักทีครับ ต้องให้ช่างเทืองมาช่วยหาครับ โอ้โหดูสภาพนะครับไปยิงทรายมานะพี่น้อง นี่ ยี่เหมือนกันแหละ
นี่มันถอดได้ดิ
ฮะ
ถอดหัวได้
ไหน
ไอ้ถุงนี่มันไปทางไหนหาย
อันนี้ไปโบกปูนมาเหรอ
เป็นไง
ฮะ
ถอดได้มันจะถอดตัวนี้ออกก่อนถึงมันจะใส่ง่าย
โอ้ไม่ต้องถอดแล้วมา ได้แล้วครับ ไป โอ้ฝาท้ายเสร็จเรียบร้อยไปคันนี้โอ้ไวกว่าเจ้ายักษ์อีก ขอเข้าไปหน่อยครับลูกพี่ ขออภัยในความไม่สะดวกครับ ฮะ
นี่เยอะแยะ นี่แหละ
ถอดออกมาใหม่เลยพวกเนี้ย
ถ้าราคามันได้มันก็น่าไปดิ
160,000พอไปอยู่
ฝั่งนี้เป็น
โทรไปหาไหมล่ะ
ฝั่งซ้ายครับ
มันเป็นเขาเป็น FC เลย
ของไทยครับไทยทำ
ของใคร
ฮะ
ของใคร
ของผม
ของใครทำ
<laughs>
เดี๋ยวต้องถามไอ้เจ้าของรถเก่าที่มันขายมาว่ามันแยกมันเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
วันหนึ่งอ่ะเกิน
จะได้รู้ว่า
วันหนึ่งรถแยกใช่ไหมเช่าอ่ะเกิน
ครับ
8,000 เพราะรถแยกมันสึกหรอเยอะเลย
ครับ
มันไม่เหมือนรถเอาไปตัก
จะไปทำงานที่ไหนกัน
ลำปางหนาวมาก
โอ้
เฮ้ย เรือตัวนี้หัก
ลำปาง ลำปางหรือลำพัง
เอาซวยแล้วเรือตัวนี้หัก
ไม่มี
ฮะ
ผลิตมาไม่พอ
เอา
ไม่ถึง
ไม่ถึง ซวย
ใส่แค่นั้นก็พอ
รอมาไม่ถึง
ทีนี้มันก็จะอ้าเวลาวิ่งไป
ใช่ไหม เดี๋ยวหาไอ้นั่นมันเจาะเอา
อันนี้ใส่กันเก่าใช่ไหม
เฮ้ยใส่มาไปเลย
อย่าได้ไหมแล้วลืมเก่าเนาะ
เออ
ไอโยนทิ้ง
โอ้ดิ้นแน่นอน
เป๊ะไหม
ดิ้นแน่นอน
ฮะ
ดิ้นแน่นอนข้างบนก็อยู่
ค่อยหาสกรูจับ
มันจะหมดสู้ราคาอยู่
เดี๋ยวหาสกรูยิงก็ได้
จะหาอะไรมาดันเข้า ละ ไม่มีสิทธิ์ออก
เฮ้ยทำไมว่าไม่มีสิทธิ์จะบอก
มันคิดเลย นะ
ข้างล่างอ่ะ
หมดแล้ว ติดแล้วเปล่านะ
ตอนนี้ใส่แก้มเรียบร้อยครับสองฝั่งนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ